อ่ะสวัสดีครับพบกับพี่ตั้ม Tamtoys Channel อีกครั้งนะครับวันนี้พี่ตั้มมาทำเรื่องด่วนๆให้หน่อยนะครับยังจะเจอกันทุกอาทิตย์นะครับแต่เพียงแต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ตั้มงานยุ่งนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวมาพูดกันด่วนๆคืออะไรนะครับก็เดี๋ยวเปิดผ่ามาเลยนะครับก็คือเรื่องโอเดงย่านั่นเองนะครับก็โอ้โหเป็นขนมอะไรที่แบบมามาแรงเกินนะครับมาแรงแซงทางโค้งมากๆนะครับเพิ่งประกาศนะครับออกมาวางขายใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับที่ผ่านมานี้เองนะส่วนวันที่พี่ตั้มถ่ายคลิปนี้ก็วันที่
Okay.
ยี่สิบห้า นะครับก็ แหม่ สี่ห้า วันนี้เองนะครับแต่ว่ากระแสนะครับไม่ว่าจะเป็นทางยูทูบเบอร์นะครับหรือว่ากระแสข่าวต่างๆนี่มันมามาแรงเหลือเกินนะเพราะว่ามันมีการรับซื้อกันราคาใบละแสนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มพูดที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าขนมโอเดงย่านะครับเดี๋ยวเกริ่นกันก่อนนะน้องๆที่ยังไม่ได้คือไม่ได้อยู่ในยุค เก้าสิบ เหมือนพี่ตั้มเนี่ยจะได้เข้าใจคร่าวๆนะนี่นะครับก็เป็นข่าวจากแบรนด์ Insight นะครับอันนี้พี่ตั้มก็เปิดทางมาแบบนี้นะครับก็คือว่าเขาบอกว่าทาง บริษัทนะครับที่เขาเคยขายขนมโอเดงย่านะครับคือเขาเตรียมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีนะครับโดยที่เขาจะมาวางขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับอันนี้พี่ตั้มเข้าใจว่าน่าจะจะขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะครับคงไม่ได้ไปขายใน
Okay.
Big C หรือ Lotus นะอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะเพราะว่าในเซเว่นเนี่ยพี่ตั้มหามาตลอดนะตั้งแต่วันที่วางขายจนถึงวันปัจจุบันนะครับไม่มีเลยนะครับพี่ตั้มอยู่ในกรุงเทพด้วยนะครับ ถ้าน้องๆต่างจังหวัด ก็น่าจะหายากกว่านี้อีกหรือเปล่านะเออก็เป็นอะไรที่ก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับขนมเจ้าตัวนี้นะครับ จากที่ดูรูปแล้วกันนะครับเพราะพี่ตั้มก็ยังไม่ได้ของจริงมาเลยนะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับคือจากรูปเนี่ยนะครับที่นำกลับมาเขาเรียกว่า reproduct ใหม่อีกครั้งก็ว่าได้นะครับแต่ว่ามันเหมือนเดิมแทบจะทุกอย่างเลยนะซองเซิงสีสันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยนะตอนที่พี่ตั้มไม่ค่อยมีตังค์จะซื้อนะครับแม้กระทั่งซองละห้าบาทเองนะตอนนั้นที่วางขายนะ <laughs> ก็ยังไม่มีตังค์จะซื้อเลยนะครับแต่ว่าในช่วงนั้นตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ฮือฮานะครับเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยการจะมีอะไรที่เก็บสะสมเนี่ยเป็นเรื่องราวของ ของเล่นนะครับตัวละครในเนื้อเรื่องที่เราชอบเนี่ยนะอย่างดราก้อนบอลเองเนี่ยซึ่งดังมากๆในยุคนั้นเนี่ยถ้าจะเป็นของเล่นของเก็บสะสมเนี่ยไม่ค่อยมีนะแล้วการ์ดเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่แพงมากๆนะงานพิมพ์ในสมัยยุค เก้าสิบ เนี่ยนะครับโดยการพิมพ์ลักษณะของโฮโลแกรมหรือเป็นอะไรที่วิบวับแบบนั้นเนี่ยนะมันแพงมากๆนะมันแพงมากๆเลยแล้วก็ยิ่งมันเป็นการ์ดสะสมเป็นตัวละครที่เราชื่นชอบอีกอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันแบบ ถือว่าสุดยอดเลยในสมัยนั้นนะ ทีนี้นะครับในราคา ห้า บาทจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาขายอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะ แล้วก็มีการจัดลำดับนะครับ ในเรื่องของการหายากของการ์ดต่างๆ มาให้ด้วยนะครับ เพื่อให้เก็บสะสมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก แบบนะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก แบบนะ โดยนะครับ โดยนะครับ ความน่าสะสมของมันอยู่ที่ว่านะ มันมีรูปแบบนะครับที่สะสมเนี่ยต่างกันนะ เป็น segment segment กันไปนะครับ <laughs> มีทั้งหมด สี่ เลเวลนะครับ เริ่มจากการ์ดธรรมดาก่อนนะ แล้วขยับไปเป็นการ์ดโฮโลแกรมนะครับ แล้วก็เป็นโฮโลแกรมแบบปั๊มทองนะ อ่า อะไรกันแบบนี้นะครับ โดยจะมีชื่อไล่เรียงกันไป สี่ ระดับอีกต่างหากนะครับ นอกจากเนื้อกระดาษแล้วนะครับ กระดาษเป็นการ์ดธรรมดา เป็นการ์ดโฮโลแกรม แล้วก็เป็นการ์ดโฮโลแกรมปั๊มทองเนี่ยนะ ในเรื่องของเนื้อกระดาษแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องของการจัดระดับเลเวลขึ้นไปอีกนะ คือเริ่มตั้งแต่เป็น normal card นะครับ เป็นการ์ดระดับเริ่มต้นนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ถัดไปก็จะเป็นการ์ดที่เรียกว่า rare นะครับ แล้วก็จะเป็น เอส อาร์ นะครับ หรือ Special Rare นะครับ ก็คือเหนือเหนือกว่า Rare ไปอีก แล้วก็อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับสุดท้ายที่เป็นอันดับสูงสุดของห่วงโซ่อาหารนะครับ ก็คือ เอส เอส อาร์ นะครับ เอส เอส อาร์ ก็ย่อมาจาก Super Special Rare นะครับ ก็คือ Special Rare ขึ้นไปอีกนะ อันนี้เนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบเท่านั้นทั่วโลกนะครับ ต้องพูดว่าทั่วโลกก็ได้ แต่จริงๆก็เล่นกันอยู่ในประเทศเราละมั้งนะครับ คือทั่วโลกเขาก็ไม่ได้เล่นเหมือนเรานะครับ เพียงแต่ว่ามันมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบทั่วโลก อ่า ประมาณนั้นนะ ซึ่งจะออกมาไม่แบบทีเดียวนะครับ คือจะออกมาเป็นช่วงๆนะครับ ให้นักสะสมได้เก็บนะครับ เริ่มต้นด้วย เอส เอส อาร์ ศูนย์หนึ่ง ก่อนนะ เริ่มกันที่ตัวนี้นะครับ ก็มีข่าวแล้วนะครับว่าคนรับซื้อ เอส เอส อาร์ ศูนย์หนึ่ง อยู่ที่ราคา หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็ถ้ามีมาปล่อยเขาอีกเขาก็รับซื้อนะครับ ไปเรื่อยๆด้วยนะ โอ้โห ก็เป็นอะไรที่ โอ้โห จะกลายเป็นเศรษฐีในช่วงข้ามคืนเลยนะครับ สำหรับใครที่ซื้อโอเดนย่ามาห่อละ ยี่สิบ บาทนะ มีให้ลุ้น สอง ใบนะครับ ใน สอง ใบนั้นถ้าเปิดมาเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ก็ไปขายเขาคนนั้นได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ตั้มลองเปิดให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้ก็อธิบายก่อนนะครับ อันนี้พี่ตั้มเปิดจากเว็บไซต์บรรเจิดเลิศแมนแตน เขาก็จะพูดถึงความเป็นมาเป็นไปของของเล่นโอเดนย่านะครับ อันนี้ก็ไปหาข้อมูลจากเพจนี้ได้เลยนะครับ ก็มีของเล่นในยุควันวานเก่าๆ น่าสนใจ น่าไปอ่านเยอะมากนะครับ สำหรับเพจบรรเจิดเลิศแมนแตนนะครับ อันนี้พี่ตั้มรู้สึกว่าเขาทำข้อมูลได้ดีมากๆเลยนะ เนี่ยนะครับ ก็จะมีโอเดนย่านะครับ ก็บอกมาว่าเป็นแบบซองนะครับ แบบซองเนี่ยนะ ห้าบาทนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบกล่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสักกี่แบบในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับยังไม่ได้มีการล่าลักษณะของ ล่า รูปแบบ เอส เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในรูปแบบที่พี่ตั้มพูดไปทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีนะครับมันมีแค่สองแบบใหญ่ๆเท่านั้นก็คือเป็นแบบโฮโลแกรมกับแบบกระดาษธรรมดานะแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรมากนะครับเป็นการเก็บสะสมของคนที่ชื่นชอบจริงๆนะไม่ได้มีการจะเรียกว่าปั่นราคาดีหรือเปล่านะครับก็อาจจะไม่ใช่ครับอาจจะซื้อจริงหรือเปล่านะครับแต่อันนี้ไม่ชัวร์นะครับพี่ตั้มไม่ขอฟันธงนะครับซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับต้องใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะอ่ะเนี่ยแหละครับมันมีแค่นั้นนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาทำมาในรูปแบบที่มันมีสลับซับซ้อนมีขั้นตอนขึ้นไปอีกนะครับเลยทำให้ราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะขยับไปสูงมากๆเลยนะครับภายในไม่กี่วันเท่านั้นเองนะก็โอ้โหแค่อาทิตย์กว่าๆเองนะครับของก็เกลี้ยงตลาดแล้วนะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่ตั้มเปิดมานะครับสำหรับข่าวจาก Brand Insight นะครับก็ บอกว่ายังทำการตลาดในรูปแบบที่มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก แบบนะครับแล้วก็มี เอส เอส อาร์ แค่หนึ่งแบบนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะแล้วก็ยังเป็นรสชาติที่เป็นรสชาติดั้งเดิมด้วยนะครับอันนี้พี่ตั้มชอบมากๆเลยคือเราจะได้หวนกลับไปคิดถึงนะครับรสชาติในตอนนั้นเพราะว่าจำกันไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นยังไงนะแถมการ์ดเนี่ยนะครับยังใช้การพิมพ์จากโรงพิมพ์เดิมด้วยอ่าอันนี้นะครับข้อมูลจากทางเพจนะครับเขาให้มาแบบนี้นะพี่ตั้มก็ว่าเออเออก็น่าสนใจดีนะครับคือมันก็ได้รู้สึกถึงความอิ่มในอดีตจริงๆนะแล้วก็บริษัทนะครับที่ผลิตโอเดงย่านะครับเป็นบริษัท เอส พี อาร์ Food Industry จำกัดนะซึ่งในเพจของเขาก็มีนะครับเพจของเขาชื่อว่า Facebook Fan Page โคโคลินะครับซึ่งนำความตื่นเต้นนะกลับมาให้เราชาวนักสะสมรุ่นเดอะอย่างเราอีกครั้งหนึ่งนะก็มีข่าวถัดมาเลยนะครับจากสำนักข่าวเดิมนะครับ Brand Insight ลงในวันที่ห้านะและถัดมาในวันที่ยี่สิบสองเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับก็ลงข่าวอีกเช่นกันนะครับว่ามีการซื้อขายการ์ด เอส เอส อาร์ นะ หลักแสนบาทนะครับนี่มีรายงานในวันที่สิบเก้านะครับในเพจ Facebook ได้ทำการซื้อการ์ดระดับหายากนะครับก็คือระดับ เอส เอส อาร์ ที่พี่ตั้มพูดถึงไปนะครับในจำนวนทั้งหมดสี่ใบนะครับโดยให้ราคาตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทจนถึง แสนสาม นะครับโดยลำดับใบแรกเขาซื้อมาได้มาสี่ใบโดยการประกาศรับซื้อนะในใบแรกเนี่ยเขาได้มา หนึ่งแสน บาทนะแล้วใบที่สองเนี่ยนะครับเขาซื้อมาในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ ส่วนใบที่สามเขาซื้อมาในราคา หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ใบที่สี่เนี่ยซื้อมา ห้าหมื่น บาทนะครับโดยไล่เรียงราคาตามนี้นะถ้าใครซื้อมาในห่อละยี่สิบบาทซึ่งก็ยี่สิบบาทอยู่แล้วนะครับในตอนแรกนะครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ราคาณปัจจุบันนะครับ คือถ้าใครซื้อมาห่อละยี่สิบบาทนะครับ ได้สักใบหนึ่งนี่ก็โอ้โหนะครับ ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงแล้วแล้วก็นะครับ ก็ก็รวยเลยนะครับ ก็เหมือนถูกหวยกันไปนะ แล้วก็เพจนะครับเฟซเฟซบุ๊กท่านนี้นะครับ ก็บอกว่าราคาที่ผมได้มานั้นเนี่ยเป็นราคาที่ทางผมรับได้นะเขาไม่อยากให้ตั้งเป็นราคากลางแต่อย่างใด และก็ไม่ได้อยากให้ยึด ราคานี้เป็นราคาตั้งต้นหรือราคาในการขายนะครับ อ่าแล้วก็บาบาบาไปนะครับว่า ของสะสมอะไรอย่างเงี้ยมีคุณค่าทางใจแล้วก็ว่ากันไปนะและก็ยังบอกอีกว่าถ้าใครจะรับซื้อนะครับในราคาที่ทางพี่ท่านเนี่ยเขาได้ประกาศรับเนี่ยนะให้ราคาสูงกว่าก็ก็ขายกับคนนั้นไปได้เลยนะครับ และก็ยังบอกอีกว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่เขาเนี่ยนะครับก็ยังรับไม่ว่าจะเป็นการ์ด เอส เอส อาร์ ที่บอกไปเนี่ยก็ยังรับการ์ดในระดับอื่นๆด้วยนะซึ่งจะเป็นการ์ดแบบลักษณะของการ์ดที่มันปั๊มทองที่ขอบนะมีตัวอักษรสีทองอะไรเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็ส่งไปให้พี่ท่านใน inbox ได้เพื่อประเมินราคาได้ครับนะครับเขาบอกอย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่ตั้มขยายความให้อีกสักนิดนึงนะครับว่ามีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแบบเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับคือการ์ดธรรมดามีเก้าสิบสี่แบบนะครับแล้วก็การ์ดพิเศษแบบโฮโลแกรมนะครับคือมันจะเป็นแบบวิบวับวิบวับนะครับมีแสงสะท้อนวิบวับไปมานะครับอันนี้จะมีทั้งหมดสามสิบห้าแบบนะครับแล้วก็จะมีการ์ดโฮโลแกรมอันนี้นะครับเป็นแบบปั๊มทองรุ่น limited นะครับอันนี้ก็จะเป็น เอส อาร์ นะรุ่น เอส อาร์ เนี่ยมีทั้งหมดแค่สิบเจ็ดแบบ ก็น้อยลงมาอีกนะครับซึ่งไอตัวปั๊มทองเนี่ยนะครับพี่เขาก็ยังรับอยู่นะครับก็ส่งรูปไปทาง inbox ให้เขาประเมินราคาได้เลยนะครับถ้าใครได้นะครับก็ลองซื้อขายดูนะครับถ้าถ้าถ้าใครไปขายแล้วได้ราคาจริงไม่จริงยังไงลองทักมาคุยในเพจของพี่ตั้มได้นะครับพี่ตั้มก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามีปั๊มทองแล้วส่งไปได้ไหมนะแต่ปัจจุบันพี่ตั้มหาซื้อยังซื้อไม่ได้เลยนะแต่เดี๋ยวพี่ตั้มบอกแหล่งซื้อให้เออเดี๋ยวคลิปแถวท้ายคลิปนี้แหละนะเดี๋ยวพี่ตั้มบอกแหล่งซื้อให้นะแต่โคตรแพงเลยบอกก่อน <laughs> การ์ดโฮโลแกรมปั๊มทองรุ่น limited อ่าอันนี้เป็นรุ่นสุดยอดอย่างที่พี่ตั้มบอกไปเมื่อสักครู่นี่แหละที่ใบละแสนเนี่ยเป็น เอส เอส อาร์ มีแค่หนึ่งแบบเท่านั้นนะครับแล้วก็ในทั้งหมดในชุดที่เขาจะวางขายนะครับตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอาจจะปีหน้าก็ว่าไปมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบใบเท่านั้นนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปขายให้กับทางเพจของพี่ท่านนี้ก็ลองไปขายดูนะครับได้ความว่ายังไงก็มาคุยมาบอกกันได้นะครับแล้วก็เพจของโคโคลินะเป็นเพจ Official นะครับนะเริ่มวางตลาดในวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงณปัจจุบันวันที่ยี่สิบห้าก็ไม่กี่วันเองนะครับประมาณ สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าพี่ตั้มก็ได้ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยในการเสาะหาทุกเซเว่นนะครับไม่ว่าจะใกล้ไกลนะครับในกรุงเทพเนี่ยพอสมควรระหว่างทางกลับบ้านนะครับระหว่างทางกลับบ้านนำขับรถก็จอดมันทุกเซเว่นเลยนะก็ยังไม่มีนะคือมันขาดตลาดแบบ ไม่น่าให้อภัยเลยนะไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับเป็นที่แปลกประหลาดมากนะครับว่าทำไมมีการกักตุนกันแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบ น่าเสียดายนะมันจะถูกมันของเล่นแบบนี้มันน่าจะถูกกระจายไปให้มากที่สุดนะครับแต่ตอนนี้นะครับโคโครินะครับเขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะซื้อนะครับรอหน่อยนะเดี๋ยวถ้าไปซื้อของแพงเดี๋ยวจะยุ่งนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางเพจก็บอกว่าเนื่องจากนี่เขารู้ปัญหาแล้วโอเดนย่านะครับฉลองครบรอบสามสิบปีได้รับการได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามเกินความคาดหมายนะก็ขอบพระคุณอะไรบาๆกันไปนะและก็บอกว่าทางทีมงานโอเดนย่าเนี่ยกำลังเร่งผลิตนะและนำสินค้าส่งให้ร้านค้าอย่างเต็มกำลังรอหน่อยนะครับอ่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับซึ่งอ่าแสดงว่าทางผู้ผลิตรู้แล้วนะครับว่าจะต้องเร่งการผลิตขึ้นมาอีกนะอันนี้ก็ถ้าใครรอได้ก็รอนะครับแล้วก็พี่ตั้มเนี่ยบอกนะครับว่าไปหาซื้อได้ที่ไหนและไปเจอที่ไหนนะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะมีที่นั่นนะแต่มันก็มีนะครับมีทุกอย่างจริงนะครับก็คือ
Okay.
Shopee นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่พี่ตั้มรู้สึกตกอกตกใจมากเลยนะครับเพราะว่า จากข่าวที่เราได้อ่านกันมานะครับก็บอกว่าจะวางจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นจำได้ไหมครับตอนหัวคลิปที่พี่ตั้มพูดไปนะแต่บังเอิญนะครับพี่ตั้มไปเจอนะครับใน
Okay.
Shopee นะครับซึ่งโอ้โหเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะซึ่งราคาขายใน Shopee ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ตั้มเปิดให้ดูเลยนะอ่ะเดี๋ยวพี่ตั้มพามาดูนะครับว่าจริงไหมนะครับพี่ตั้มเข้ามาใน Shopee ออนไลน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวพิมพ์คำว่าโอเดนย่าเลยนะครับนี่ขึ้นมาแล้วนะครับก็อยากจะซื้อใช่ไหมครับนี่มีราคาจัดให้เลย <laughs> นี่ราคาการ์ดมาแล้วนะครับขนมไม่มานะครับแต่การ์ดมาแล้วนี่ราคาเท่าไหร่ครับห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีราคาการ์ดต่างๆนะครับอาจจะเป็นการ์ด ระดับเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ราคาสามสิบห้าบาทถึงสี่สิบห้าบาทก็เอามาวางขายกันแล้วนะแต่ว่าขนมนี่ยังไม่เห็นเลยแปลกไหมนะครับเอาการ์ดมาขายกันก่อนแล้วนะแล้วก็นี่นะครับขนมอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับนี่นะครับ โอเดนย่านะครับเป็นขนมแถมการ์ดนะครับก็อันนี้ยังไม่ได้แกะการ์ดออกมานะครับราคาอยู่ที่แปดสิบห้าบาทนะโอ้โห นะครับจากราคายี่สิบบาทนะครับ จากราคายี่สิบบาทนะอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับลองเข้าไปดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับมีแบบยกลงยกลังนะครับมีให้ครบเลยนะครับแต่ว่ายกลังนะครับเขาคิดเป็นหน่วยอยู่ดีนะครับคือถุงหนึ่งมันแปดสิบห้าถ้ายกลังก็คง อ้วกแตกนะครับอ้วกแตกเลยคือราคานี่คงจะแบบแม่ จัดเต็มนะครับ คือไม่รู้กี่เท่านะครับ คือขายไปได้ยังไงนะครับ คืออันนี้พี่ตั้มไม่ได้ว่าร้านนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือเขามีสิทธิ์ขายอยู่แล้ว แต่ว่าพี่ตั้มแค่งงว่า เอ๊ะ จากเซเว่นที่ว่าจะวางขายที่นั่นแล้วปรากฏว่า เอ๊ะ ไปอยู่ใน Shopee ได้ยังไงครับ ก็เป็นอะไรที่น่าประหลาดใจ สักนิดนึงเหมือนกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาบอกกันประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่ส่วนความเห็นของพี่ตั้ม พี่ตั้มคิดว่าคงคงไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าจริงๆอยากซื้อนะครับ อยากซื้อมาลองกินดูแล้วก็การ์ดพลังมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะทำให้นึกถึงอดีตไหมครับ ก็เป็นที่น่าเสียดาย ซึ่ง ราคาเนี่ยมันแพงกว่ากันตั้งสี่เท่าอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ก็คงคงซื้อไม่ไหวนะ เดี๋ยวยังไงรอรอนิดนึงดีกว่านะครับสำหรับใครที่เป็นสายรอนะครับ รอสอย <laughs> เหมือนพี่ตั้มนะครับ ก็เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าสักเดือนหน้านะน่าน่าจะ ทางทางบริษัทนะครับโคโครินะครับ ก็รู้รู้ข่าวรู้รู้ปัญหาแล้วแหละนะครับ เขาก็น่าจะเร่งการผลิตออกมานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มีเรื่องดราม่ามีข่าวเขอมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ